สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้หวีพาพี่น้องมาชมดอกไม้สวยๆงามๆจ้าพี่น้องจ้า ตรงนี้ก็ดอกไม้อยู่ใกล้ๆบ้านหวีนี่ละจ้าก็มีกุหลาบขาวกุหลาบแดง แล้วก็ ต้นลาเวนเดอร์เนาะจ้างามๆจ้าพี่น้องจ้า คลิปทั้งหมดนี่หวีก็รวบรวมเก็บไว้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมแล้วจ้า <laughs> ก็เอามาคั่น ให้พี่น้องชมจากวิวทะเล ก็มาชมวิวดอกไม้นำกันจ้า ส่วนตรงนี้ก็ตรงข้ามบ้านจ้า ดอกกุหลาบขาว ดกดกงามงามจ้าพี่น้อง กุหลาบขาวบริสุทธิ์สวยงามหลายจ้า เป็นบรรยากาศดี ทางผ่านที่จะไปทำงานจ้า ส่วนตรงนี้ก็ดอก แบล็คเบอร์รี่จ้าพี่น้องจ้า ทางที่หวีย่างไปเฮ็ดงานล่ะจ้า ก็เลยถ่ายเก็บไว้เอามา คั่นเวลาบ่มีเวลาไปเฮ็ด คลิปเนาะจ้าเนาะ ก็ เบิ่ง เพลินๆไปนำกันจ้าพี่น้องจ้า ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้า ช่วงนี้หวีก็เฮ็ดงานหลายก็ยากยาก ก็เลยบ่ได้ไป ถ่ายคลิปจ้า ก็เป็นโอกาสที่ ได้ย่างออกกำลังกายแล้วก็ได้ผ่านมาได้เห็นดอกไม้สวยๆงามๆก็เลย เก็บถ่ายไว้จ้า ก็ บ่มีหยังสิ เอามาฝากพี่น้องก็เลยเอาดอกไม้ กับวิวธรรมชาติเอามารวมรวมกันให้พี่น้องได้ชื่นชมให้มีความสุขไปนำกันเนาะจ้า เดือนที่แล้วดอกไม้ ป่าหลายจ้าพี่น้องจ้า หวีก็ย่างผ่านก็อดบ่ได้ที่จะถ่ายคือ <laughs> ทุกครั้งแหละจ้า <laughs> ก็เอามารวบรวมให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้าเนาะ ก็ ฝากให้เบิ่งให้เป็นกำลังใจกันเด้อจ้าพี่น้อง ดอกไม้สีเหลืองนี่อยู่แคมปิ้งจ้า ส่วนตรงนี้ก็ อยู่แคมปิ้งคือกันจ้า เพิ่น บ้านน็อกดาวน์เนาะจ้า เวลาเพิ่นมาอยู่เพิ่นก็สิปลูกดอกไม้ต้นไม้ไว้ชื่นชมคือบ้านเจ้าของเองจ้า นี่ก็อยู่สวนหน้าบ้านน็อกดาวน์อยู่แคมปิ้งคือกันจ้า กุหลาบชมพูสวยงามจ้า เป็นตารัก เห็นแล้วก็ชื่นใจ ส่วนตรงนี้ก็เป็น ดอกไม้ป่าที่ขึ้นตามโขดหินจ้าพี่น้องจ้า หวีก็ไปปีนเขา ก็เห็นมันงามอยู่บนเขาก็ยังมีดอกไม้ให้เราชื่นชม หวีก็เลยถ่ายไว้ <laughs> ในมื้อที่บรรยากาศดีท้องฟ้าแจ่มใสจ้าก็มีนกมาบินให้เบิ่ง ดอกสีเหลืองสีขาวนี่ก็งามจ้าเป็นตาฮักดี ก็สิมีอีกหลายจ้าอยู่บนเขานี่ เดือนนี้เพิ่นก็สิโรยราลงแล้วก็สิบ่ค่อยได้เห็นปานใด แต่ว่าหวีก็สิพาพี่น้องไปชมตามหมู่บ้านจ้า เพิ่นปลูกไว้งามหลาย ฟังเสียงดนตรีม่วนม่วนแล้วก็ชมดอกไม้ ให้ชื่นใจเนาะจ้าพี่น้องจ๋า ก็ผ่อนคลายดี เวลาเมื่อยๆไปย่างออกกำลังกายเห็น ดอกไม้ตามโขดหินตามทางมันก็เป็นธรรมชาติที่สร้างสรรค์ให้เราได้ชื่นชมเนาะจ้าเนาะ ก็เวลาเมื่อย เวลาท้อ เวลาเหงา ก็อยู่กับธรรมชาติ ให้ธรรมชาติบำบัด เห็นลมๆนี่แล้วก็เย็นสบายจ้าพี่น้องจ๋า ปีนี้บ่ร้อนหลายเย็นสบายสดชื่นตลอดหน้าร้อนเลยจ้า ผ่านเดือนสิงหาไปก็สิเริ่มเย็น อากาศก็เริ่มเปลี่ยนแปลง ยามมื้อเช้านี่ก็เริ่ม ช่วงตีห้านี่ก็เริ่มมืดแหน่จักหน่อยแล้วจ้า ดอกสีขาวนี่งามงามเป็นตาฮักดี <laughs> เดือนที่แล้วช่วงตีสี่ก็ยังสว่างไสว เพราะช่วงนี้เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วจ้าอากาศ ถ้าพี่น้องสังเกตเห็นก็สิมีลมตลอดจ้า ก็เลยบ่ร้อน บ่คือทางประเทศฝรั่งเศสเนาะ ทางปารีสเพิ่นร้อนแรงตาอิโตนรัก <laughs> อยู่ทางสวีเดนเย็นสบาย สีฟ้าสีเหลืองสลับกัน เป็นตาฮักกับดอกหญ้าเนาะจ้า ตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงคืนแล้วหวีก็ <laughs> เฮ็ดงานมื้อนี้เมื่อยคักจ้าพี่น้องจ้า เพิ่นเริ่มให้ทำความสะอาดใหญ่แล้วจ้า ทำความสะอาดใหญ่ก็คือขัดล้างทำความสะอาดทุกซอกทุกมุม สลับมาเป็นกุหลาบมีตั้งดอกหนึ่งจ้า ดอกใหญ่ๆ <laughs> กับกุหลาบม่วง ส่วนตรงนี้ก็เป็นสวนดอกไม้อยู่แคมปิ้งอยู่ตรง ตรงร้านขายไอติมเพิ่นจ้า หวีเห็นสลับสีงามหวีก็เลยถ่าย <laughs> คลิปจบแล้วจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่มารับชมมาเป็นกำลังแรงใจให้ ขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย